และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายกับการที่เราจะอยู่ในประเทศอินเดียนะครับ เช้าวันนี้เราเริ่มต้นกันที่อาหารที่วัดไทยเหมือนเดิมนะฮะ เป็นข้าวต้มครับ พร้อมกับไม่ว่าจะเป็นจับฉ่ายผัดผักบุ้งไข่เจียวหมูหยองนะฮะ อาหารพื้นๆแต่ยังคงความอร่อยไว้ได้เหมือนเดิมเลยครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเดินทางแบบเต็มๆวันนะฮะ
ครับ
เหมือนต้องออกจากวัดไทยเหมือนต้องออกจากบ้านเลย เมื่อวานเนี้ย
คือหลังจากนี้จะไม่ได้กินอาหารไทยอีกแล้ว
ใช่ เพราะว่าคืนนี้เราจะต้องอยู่ด้วยร้านอาหารของอินเดีย
ก็ไหม
แต่เราก็ลองไปแล้วมื้อนึงมันก็พอได้อยู่นะ
หอม
แล้วก็วันนี้นะครับ เราเดินจากหน้าวัดไทยเนี่ย เดินย้อนมาตรงหน้าสถูปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ เดินอย่างง่ายดายมาก เพราะว่าไม่มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้ามาขายของนะฮะ
ใช่
สบายใจ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีนายกรัฐมนตรีจากศรีลังกา เขาติดป้ายต้อนรับตลอดทางเลย
เช้าวันนี้นะครับเราจะต้องหารถตุกๆเพื่อที่จะกลับเข้าไปในตัวเมืองพาราณสีจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันครับ
เอ๋ตะลุงนี้เลยไหมอ่ะ ตะลุง
ลุงนี้จะคุยอังกฤษกับกูไหมเนี่ย อยู่วาราณสีอ่ะ
Varanasi.
Yeah วิชนุ Rest House อ่ะ
เสียงมันสะท้อนแสงอ่ะ
Vishwanath.
วิชนุ Rest House เนี่ย ดิกปาติยาคาต you know ปะ You don't know. I go to Varanasi อ่ะ
अब Varanasi कहाँ?
เนี่ยวิชนุ Rest House เนี่ยดิกปติยาคาตอ่ะ you know ปะ
Vishwanath ji आपको ले चलेगा।
รู้ไหม
हाँ
ฮะ
हाँ।
you go เหรอ
Amount
ฮะ
कितना हुआ ये बताऊं?
ไม่คุยอังกฤษกับเราอีก you can go ไหม you ไม่ go เนาะเออ you ไม่ go โอเค thank you. I want to go to Varanasi วิชนุ Rest House.
Vishwanath temple.
No, not temple, rest house, guest house อ่ะ เนี่ยดิกปยาคาตเนี่ยดิกปาติ
Dashashwamedh Ghat.
ฮะ
Dashashwamedh Ghat.
เนี่ยอันนี้นะอันนี้นะ
Saraswati Ghat.
Go ปะ
No Saraswati Ghat auto allowed.
ฮะ
Auto no allowed. Maidagin.
คือ only walk เหรอ
हाँ।
อ๋อ แล้ว you can send มีตรงไหนอ่ะ เนี่ยอันเนี้ย you know ปะ no ไหมไม่ know อีก
या।
เนี่ย nearby here เนี่ย เนี่ยตรงนี้นะ
Okay.
โอเคใช่ป่ะ How much
How much? 500.
ฮะ
500.
โอ้ย I come 300 เอง When I come I come 300 เอง
300 में आलल।
No 300. 500. Four member.
No เหรอ อ่ะ no ก็ no
Hello. Hello.
ฮะ
How much for
I come 300 อ่ะ when I come อ่ะ
400? Okay.
T T
ที่
อ่ะ You I go I want to go Varanasi อ่ะเนี่ยลาฮิลีมหาสยาสมาดีเนี่ย you send me ได้หรือเปล่า Can you send me
कहाँ का है यार?
Hmm.
ये
เนี่ย near here เนี่ย around here เนี่ย no you know you มันกล้องมันไม่สว่างอ่ะ
Hello friend.
I cannot แล้วอ่ะ
कहाँ का है यार?
Hello friend. Come back.
ตกลง 300 เหรอ
हाँ okay.
कहाँ का है?
โอเคไป
พูดอะ four person นะ
You 300 four person นะ You
Okay okay.
รูปีนะ 300 รูปี four person นะ
No no.
ฮะ
300 four member.
ก็ yeah 300 รูปีนะ
हाँ.
four member no no more นะ
No money.
โอเค no more นะ
No money.
อะไรนะ
ไม่รู้ บอกเขาว่าไม่มีเพิ่มนะ อ่ะไปขึ้นเลย
และในที่สุดนะครับเราก็ได้คนขับรถตุกๆที่อาสาจะพาเรากลับเข้ามาส่งในตัวเมืองพาราณสีแล้วนะฮะแม้ว่าจะได้มาแบบงงๆก็ตามแต่เอาเป็นว่าถ้าเขามาส่งได้เนี่ยก็โอเคนะจากหน้าวัดมูลคันธกุฎีนะครับมาจนถึงจุดที่ใกล้โรงแรมที่รถจะสามารถเข้าได้ในระยะทางประมาณ 11.3 กิโลเมตรหลังจากนั้นนะฮะจากหน้าปากซอยริมถนนเนี่ยจะต้องเดินเข้าไปเนี่ยอีกประมาณ700 เมตรครับผมก็จะถึงที่พักของเราในคืนนี้กับวิชนุเรสต์เฮาส์จ้า
เอ๊ะ งงว่ะ
หนังพิธีมันเป็นไงอ่ะ ไป
ต่อแล้วกัน ชิบหายแล้วมันออกมานอกอะไรแล้วเนี่ย เดินไปทางนี้ได้ไหมอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้ไม่ดูทิศอ่ะ
ไม่มันกลายเป็นออกนอกจุดแล้วอะ ถ้าเราเลี้ยวไปทางนี้จะได้ไหม ฮะ I go to river ไม่น่าใช่ทางนู้นอ่ะ เขานึกว่าเราจะไปถนน ตรงแล้วนะต้องไปทางซ้ายแทนแล้วล่ะ ไปซ้ายไปซ้ายปะ
แล้วทำไมไม่ดูยังไงออกนอกเส้นทางแล้ว
อ๋ออันนู้นนู้นนู้น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ฮะ no no river river hotel อืม thank you เราจำทางออกไหม เฮ้ย จะบอกว่าในแมปกับในนี่มันไม่ตรงกันอะ พอเดินเลยมาทางนี้แม่งก็เลยไปเลย เลี้ยวซ้ายขึ้นไปปะ ลองอ๋อเออตรงได้นี่ปะ
ใครที่จะมาพาราณสีนะฮะให้เตรียมตัวเตรียมใจกับการที่จะมาเล่นเขาวงกตณที่แห่งนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเส้นทางที่ดูในแผนที่เนี่ยมันโคตรจะง่ายเลยฮะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ถนนที่คุณเดินอยู่เนี่ยอาจจะไม่มีปรากฏอยู่ใน Google Map ที่คุณดูก็ได้นะฮะในขณะที่ถนนที่มีอยู่ใน Google Map ก็อาจจะไม่มีอยู่จริงๆก็ได้เช่นกันครับ เนี่ยแล้วมันก็หน้าตาตรอกซอกซอยแบบนี้นะฮะ ทุกอย่างเนี่ยไปตามเซนส์เราล้วนๆเลยจ้า หลังจากที่เราเดินวนไปวนมาอยู่ประมาณสัก 40 นาทีนะครับ สุดท้ายเราก็เจอป้ายที่จะพาเราไปสู่ทางออกแล้ว และนี่นะครับที่พักของเราในค่ำคืนนี้นี่ฮะกับวิชนุเลสเฮาส์ครับผมที่พักที่ทำให้คุณจ่ายในราคาแค่หลักร้อยแต่วิวที่คุณจะได้เนี่ยบอกเลยว่าไม่แพ้ใครเลยนะจ๊ะ มาดูห้องพักกันดีกว่านะครับสำหรับห้องพักของเราเนี่ยเป็นประเภท Budget Room นะฮะก็จ่ายแค่เพียง730 รูปีก็จะได้เตียงคู่แบบนี้นะครับเรียกว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะฮะส่วนห้องน้ำเนี่ยก็เป็นแบบเบสิกง่ายๆแต่ว่าที่เนี่ยเขาไม่มีสายฉีดชำระให้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งห้องที่เราได้เข้าพักในวันนี้นะฮะจริงๆราคาเนี่ยมันแพงกว่านี้นิดนึงนะครับแต่เนื่องจากมีแขกไม่ยอมเช็คเอาท์นะฮะเขาก็เลยอัปเกรดให้กับเราจ้าภายในเนี่ยก็เป็นเตียงคู่แบบนี้เหมือนกันนะครับห้องน้ำลักษณะเดียวกันจะอยู่ทางด้านซ้ายแต่สิ่งที่อลังการกว่าอยู่ทางด้านขวานี่ครับผมมันคือมีระเบียงส่วนตัวที่มองออกไปได้วิวแบบนี้เลยครับ จ่ายแค่หลักร้อยเองนะ การมาพาราณสีนะครับถ้าคุณไม่อยากทำอะไรเนี่ยแค่นั่งมองวิถีชีวิตด้านล่างเอาจริงๆมันก็เพลินแล้วนะและที่สำคัญที่นี่นะฮะเขามีร้านอาหารด้วยเพราะฉะนั้นก็สามารถสั่งขึ้นมานั่งกินบนระเบียงแบบส่วนตัวอย่างนี้ได้เลยครับผมคุ้มสุดคุ้มแบบนี้นะฮะจะหาที่ไหนได้เอาเป็นว่าถ้าใครอยากตามเรามาก็มาได้เลยจ้ากับวิษณุเลสเฮาส์ครับ แต่อุตส่าห์มาถึงพาราณสีทั้งทีนะครับถ้าเราไม่ได้มาล่องแม่น้ำคงคาเนี่ยก็คงจะดูว่าเหมือนมาไม่ถึงพาราณสีนะฮะเพราะฉะนั้นเราเลยให้ทางโรงแรมติดต่อเรือไว้ให้ครับผมค่าล่องเรือในเย็นวันนี้นะฮะจะอยู่ที่คนละ600รูปีก็ดูสูงเอาเรื่องเหมือนกันนะส่วนจะได้อะไรกลับมาบ้างนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับคุณลุงก็ค่อยๆขยับพายนะฮะพาเรือลำน้อยที่มีเรา4คนนะครับออกเดินทางจากหน้าโรงแรมไปท่ามกลางลำน้ำคงคาอันกว้างใหญ่นะฮะ กลางแม่น้ำเนี่ยลมไม่ค่อยพัดแรงอย่างที่เราคาดคิดไว้นะครับแต่ด้วยอากาศรอบตัวที่เริ่มจะเย็นลงเนี่ยก็ทำให้บรรยากาศมันโคตรจะชิลเลยฮะและจุดหมายปลายทางแรกที่คุณลุงตั้งใจจะพาเราไปนั่นก็คือสันทรายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับผม ที่นี่นะฮะในช่วงเช้ากับเย็นเนี่ยก็ค่อนข้างคลาคล่ำไปด้วยผู้คนเหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้นะเราก็พาทุกคนเนี่ยนั่งเรือล่องแม่น้ำคงคามา แล้วก็มาอยู่บนฝั่งที่แบบเป็นฝั่งตรงข้ามเนาะ
ใช่ที่เขาบอกว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งนรก
เออ ใช่ตัวเองรู้ไหมว่าทำไมฝั่งนู้นถึงเรียกว่าฝั่งสวรรค์และฝั่งนี้เรียกว่าฝั่งนรก เพราะว่าเขาบอกว่าในอดีตเลยเมื่อก่อนอ่ะฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งที่ไม่มีใครขึ้นมาเลยนะ เวลาที่เขาทำพิธีเผาศพตรงริมแม่น้ำคงคา แล้วเขาก็จะกวาดพวกเศษกระดูกพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ น้ำอ่ะมันจะพัดพาเถ้ากระดูกหรือว่าซากเนื้อขึ้นมาติดอยู่ฝั่งนี้เนี่ยถ้าตัวเองลองดูให้ดีเห็นป่ะจะมีพวกดอกไม้อะไรก็ตามที่จากการทำพิธีอ่ะมันจะพัดพามาติดฝั่งเนี้ยเพราะฉะนั้นคนอินเดียโบราณอ่ะโดยเฉพาะคนที่เขานับถือฮินดูอะเขาก็จะเชื่อว่าฝั่งเนี้ยเหมือนแบบไม่ดีอ่ะไม่เป็นมงคล ประมาณนี้เขาก็เลยเรียกว่าฝั่งนรกแต่ว่าพอการเวลาผ่านไปอ่ะ ก็เหมือนความเชื่อมันก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็อาจจะลดลงปัจจุบันก็เลยเป็นที่ที่เหมือนแบบ คนมาเดินเล่นนั่งพักผ่อนประมาณเนี้ย แต่เมื่อกี้คุณลุงคนเรือเขาก็บอกนะว่าอย่าเข้าไปลึก เพราะว่า บนเนี้ยด้วยความที่พอมันเป็นที่โล่งใช่ปะมันก็จะมีกลุ่มคนที่เหมือนแบบ อาจจะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือเหมือนแบบว่าอาจจะคนขอทานคนยากจนหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเขามาอยู่ แล้วก็อาจจะเหมือนแบบ ไม่ค่อยดีอ่ะคือไม่อยากให้ไปเจอหรือว่าเผชิญหน้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบ
อืม อืมอืม
มันอยู่เหนือความคาดหมาย
เฮ้ย อันนี้คืออะไร
เฮ้ย มาเป็นท่อนเลย เล่าปุ๊บเจอปั๊บเลยจ้ะ
บอกไม่น่าเชื่อเลยพอพูดเสร็จก็เจอเลย เหมือนแบบไม่น่าเชื่อมันคือท่อนขาเลยเหรอ
แต่สมบูรณ์มากเลยนะ เหมือนไม่ผ่านการเผาหรืออะไรใดๆทั้งนั้น คิดว่าจะมีท่อนอื่นอีกไหม
ว่า
บางทีที่เราเหยียบแล้วกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่บนพื้นนี่ก็อาจจะใช่ก็ได้นะ
ก็คงอาจจะไอ้นี่ก็ได้ไงเนาะ
อืม
อืม โอ้โฮตัวเติบ
อันนี้ก็อาจจะเป็นถุงอะไรที่แบบว่า ตอนนี้แยกไม่ออกเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร
ก็ลักษณะอันนี้ก็ใช่
อาจจะห่อมาเจออีกแล้วอะ แต่ยังคิดว่ากระดูกคนใช่ไหม
ใช่ เนี่ยส่วนเนี่ย ซี่โครง
เออ
เนี่ย
จริงๆก็เหมือนซี่โครงหมูซี่โครงไก่เหมือนกันนะ
เนี่ย
โอ้ยเต็มเลยอ่ะ
เนี่ย
กลัวจะไปเหยียบใครเขาเลยเนี่ย
ไฮไลท์ไม่ได้อยู่แค่นั้น
ไหนมีอะไรว่ามา คืออะไรอ่ะ โอ้โห เหมือนข้อต่อขาเลย
เนี่ย
สุดท้ายชีวิตเราก็เท่านี้นะฮะ
ทำให้รู้ว่าชีวิตคนเรามันก็แค่นี้จริงๆเนาะ
อืม
อืม
ก็เหมือนที่ศาสนาพุทธเราบอกว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เราก็หนีไม่พ้นความตายอยู่ดี
อืม
เฮ้ย
สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรไป
อืม แล้วเราก็พิสูจน์ให้ทุกคนรู้แล้วนะว่าเรื่องที่เขาบอกว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งนรกเนี่ยเนื่องจากว่าน้ำมันพัดพากระดูกอะไรมาเป็นเรื่องจริงนะฮะ ถ้าอยากมาพบเห็นที่พีคแบบนี้ก็มาดูด้วยตาตัวเองแล้วกัน <laughs> นี่ยังดีนะไม่เจอกะโหลก
แต่เมื่อก่อนที่เราเคยดูว่าเหมือนเขาก็ไม่ค่อยมาแต่เดี๋ยวเนี้ยคนก็เหมือนแบบ
มาเดินเล่นมาปิกนิก
มา อะไรอย่างเงี้ย
มาดูพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างนี้
อาบมาปิกนิกมาอาบน้ำฝั่งนี้มีแต่ดู
เออ
เหมือนเป็นพวกลุงๆมา
ไม่ใหญ่
เหมือนมาอาบกันตรงเนี้ย
ฮะ No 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 thank you ชวนกูขี่ม้าฝั่งนี้ซะงั้น
Come, 100.
No I have boat แล้ว I don't want hot
อาจจะ
Thank you นะ บ๊ายบาย
เมื่อเวลาล่วงเลยไปสักระยะหนึ่งนะครับคุณลุงก็เรียกพวกเราให้กลับไปขึ้นเรือนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราสามารถชมพระอาทิตย์ตกดินที่มีฉากหลังเป็นเมืองพาราณสีอย่างสวยงามเลยทีเดียวล่ะครับผม คุณลุงค่อยๆพาเราล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งตอนนี้เราไปอยู่ตรงอัศสีคาตนะฮะซึ่งเป็นท่าน้ำที่อยู่ทางตอนใต้สุดของเมืองพาราณสีครับผม ที่แห่งนี้นี่ฮะจะมีการทำพิธีอารตีหรือพิธีบูชาไฟรวมถึงพิธีบูชาแม่น้ำคงคาในช่วงเช้าๆต้อนรับอรุณนั่นเองครับ
ตอนนี้คุณลุงบอกว่าตรงจุดนี้เนี่ย จะเป็นจุดที่ดีที่สุดนะฮะที่เราจะลอยอันนี้ เรียกว่าอะไรประทีปไหม สำหรับที่เหมือนแบบว่า ลอยในแม่น้ำคงคา ตอนนี้นะฮะที่คุณลุงพาผ่านมาด้านหลังเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะเขาบอกว่าเป็นอดีตพระราชวังเก่าของพระมหากษัตริย์แต่ว่าปัจจุบันตรงนี้ไม่มีที่อยู่แล้วแล้วก็วังที่อยู่ในบริเวณย่านพาราณสีก็จะมี2ที่ก็จะมีวังอันนี้เป็นบ้านเล็กแล้วก็อีกวังหนึ่งเป็นวังใหญ่อันนั้นปัจจุบันเนี่ยก็ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วเหมือนกัน แล้วก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของท่าน้ำเคยรู้ไหมที่เขาเรียกว่ากัดอะภาษาไทยอะ เขาใช้คำว่าคาด คือภาษาไทยฟังคำว่ากัดท่าน้ำมันเป็นคำว่าคาดแล้วก็เราก็รับเอาคำนี้เข้าไปในวัฒนธรรมไทยเต็มๆเลย ให้ทายว่าเป็นสุภาษิตคำว่าอะไร
ว่า
มันคือที่มาของสุภาษิตคำว่ายังไม่ถึงฆาต ถ้าคนที่ถึงกัดหรือว่าถึงฆาตอ่ะก็คือตายแล้วใช่ป่ะก็คือคนที่แบบกลายเป็นศพต้องทำพิธีเผาอะไรเงี้ยส่วนคนที่ยังไม่ถึงฆาตก็คือคนที่ยังไม่ถึงที่ตายซึ่งสุภาษิตไทยคำนี้ก็คือมาจากนี้
แล้วเมื่อพูดถึงคาดแล้วนะฮะตอนนี้คุณลุงกำลังจะพาทุกคนไปถึงคาด หมายถึงพาไปดูนะครับวนเรือไปทางตอนเหนือกันเลยนะฮะกับมณิกานิกาคาดครับผมซึ่งเป็นท่าน้ำหลักที่ใช้ในการประกอบพิธีการเผาศพนั่นเองครับว่ากันว่าประเพณีการเผาศพริมน้ำนะครับเป็นประเพณีที่มีมาอย่างเนิ่นนานนับพันปีเคียงคู่กับพาราณสีโดยไม่เคยมีวันไหนที่เปลวไฟแห่งการมอดไหม้นี้ได้ดับลงด้วยความเชื่อของชาวฮินดูนะครับที่ว่ากันว่าผู้ที่ได้รับการเผาที่นี่จะได้รับการปลดปล่อยตนเองจากความตายแล้วก็เกิดใหม่อย่างเป็นอิสระนั่นเองฮะ และผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนน่าจะมีคำถามคาใจเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายรูปที่นี่นะครับคุณลุงบอกกับเราว่าการถ่ายรูปเนี่ยถ้าถ่ายมาจากกลางน้ำไกลๆเนี่ยอันนี้สามารถทำได้นะฮะแต่ถ้าเรือได้มาล่องอยู่ใกล้ๆกับบริเวณท่าน้ำแล้วเนี่ยก็ควรลดกล้องลงนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ผู้วายชนรวมถึงญาติของผู้เสียชีวิตที่มาประกอบพิธีด้วยครับ ออกจากท่าน้ำมณิกานิกาคาดนะครับตอนนี้คุณลุงพาเราพายเรือวกกลับลงมาทางตอนใต้อีกครั้งกับจุดหมายปลายทางสุดท้ายที่ดัสอัศวเมธกัดนะครับซึ่งเป็นท่าน้ำขนาดใหญ่ที่จะมีการประกอบพิธีบูชาไฟในทุกๆค่ำคืนนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับประสบการณ์ล่องเรือในแม่น้ำคงคาที่เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันในวันนี้ครับจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรือที่เพื่อนๆจะหาเองตามท่าเรือต่างๆหรือจะเป็นเรือที่ให้โรงแรมติดต่อหามาให้เนี่ยผมว่าโปรแกรมการเดินทางไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เหมาะเจาะที่เราจะเริ่มต้นเดินทางมากกว่าอย่างวันนี้เนี่ยเราออกมาในช่วงที่พระอาทิตย์ตกพอดีก็เลยได้วิวที่อลังการแบบนี้นะครับรวมถึงได้ไปเดินเล่นบนหาดทรายฝั่งตรงข้ามได้ลอยประทีปบูชาพระแม่คงคานะครับก่อนจะปิดท้ายด้วยการดูเปลวไฟที่ไม่เคยมอดดับทั้งจากพิธีการเผาศพรวมไปจนถึงพิธีศักดิ์สิทธิ์อย่างพิธีการบูชาไฟนะฮะสุดท้ายนี้เพื่อนๆคงต้องตัดสินเองแล้วล่ะครับว่า600รูปีต่อคนที่เราจ่ายไปนั้นมันคุ้มค่าไหมกับการที่เพื่อนๆจะมาลองสักครั้งหนึ่งฮะ แสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมายังเมืองพาราณสีนะครับก็ปลุกให้ผู้คนเนี่ยออกมาใช้ชีวิตกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะบางคนก็เลือกที่จะมานั่งดูวิวนั่งอ่านหนังสือกันไปนะครับแต่เรามีเวลาอีกสั้นๆเล็กน้อยก่อนกลับกรุงเทพนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นกันจนถึงท่าน้ำดัดอัศวเมธที่เมื่อคืนมีพิธีบูชาไฟครับ ริมฝั่งน้ำนะฮะก็ยังคงมีผู้คนมาอาบน้ำกันอยู่เป็นปกตินะฮะและที่พิเศษกว่านั้นคืออาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยใครอยากโกนหนวดโกนเคราตัดผมอะไรอย่างนี้เขาก็มีบริการรออยู่พร้อมเลยครับ บรรยากาศโดยรวมๆที่ท่าน้ำดัดอัศวเมธในตอนเช้านะครับก็ยังคงคลาคล่ำคึกคักไปด้วยผู้คนมากมายเลยนะฮะที่สำคัญเนี่ยเขาก็มีข้าวของมาขายให้เราได้เลือกซื้อเลือกหากันด้วยนะ นอกจากของซื้อของขายแล้วนะฮะถ้าเกิดใครอยากหาอะไรทานเนี่ยที่ริมฝั่งน้ำตรงนี้ก็มีร้านขายอาหารอย่างง่ายๆให้คุณเลือกเหมือนกันนะครับหรือจะให้ทานกับขอทานเนี่ยก็มีไม่น้อยเลยทีเดียวแต่หนึ่งสิ่งที่เราอยากบอกก็คือ
อะไรนะ อ่าอ่าอ่า มันคืออะไรอ่ะ
No problem. Yeah. Shiva, my name.
อ่าฮะ
Teacher.
No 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 thank you อ๋อ no massage yes from Thailand
Thailand.
but I don't want massage นะ
Yeah, 50 rupees.
No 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 thank you. <laughs> อันนี้เขาจะชวนไปนวด อันนี้ก็คือเช้าวันสุดท้ายของเราที่อินเดียแล้วนะฮะสำหรับทริปนี้ เขาบอกว่าการมาอินเดียเนี่ยสำหรับคนที่มาครั้งแรกนะ ถ้าชอบก็ชอบเลย ถ้าเกลียดก็เกลียดเลย
ใช่
จบทริปไปแล้วเตงรู้สึกยังไงบ้างฮะ
จบทริปไปแล้วมีความรู้สึกว่าก็ชอบนะที่เนี่ยหรือว่าเราเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายหรือเปล่าหรือเหมือนแบบ
อืม ก็อาจจะ
เราแบบทำการบ้านมาแบบเตรียมพร้อมเฮ้ยว่าเรามาที่นี่เราควรจะต้องเจออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบจะไปเที่ยวที่ไหนก็แบบว่าศึกษาหน่อย
ใช่ อืม อ่าถูก
เนาะว่าที่นี่เป็นอย่างงี้คุณจะต้องเตรียมอะไรมาควรจะต้องเหมือนแบบหรือไม่ดูรายการเรา
อืม
เออเลยแบบว่ารู้ว่าเหมือนไปไหนควรต้องเตรียมอะไรแล้วทำอะไร แล้วก็เลยแบบว่าเตรียมใจความพร้อมกับพวกต่างๆมันก็เลยผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ อืม ก็อันนี้สำหรับเรา ก็บอกเลยว่าหลงรักอินเดียเลย คือมีความรู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่จริงๆเขา easy easy นะแบบง่ายๆอ่ะไม่ได้แบบมีพิธีหรืออะไรเยอะแยะมากอะไรเงี้ยแล้วจริงๆ
อืม
ถามว่าคนเขาน่ารักไหมคนเขาก็น่ารักแต่ว่าเขาแค่มีนิสัยขี้ตื๊ออ่ะ คือเหมือนแบบเขาบางคนอ่ะเขาไม่ได้มาร้ายอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าคนที่ไม่ดีก็อาจจะมีทุกชาติมันก็มีแหละทั้งคนดีคนไม่ดีแต่ว่าสำหรับทริปที่เราเจออ่ะคือเขาแค่ขี้ตื๊อเท่านั้นเองแบบ
อืมอืม ถูก อืม
you ไปสิราคาเท่านี้
อืม
you นวดไหม you ลงเรือไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ไม่แต่ที่ดูอะคนที่เขาช่วยอะเขาช่วยแบบจริงจังมากเลยนะเหมือนแบบถ้าคน
เออ
อ่า ไม่รู้เนี่ยถ้าเหมือนอันเนี้ยเขาช่วยมากจริงๆคือเหมือนแบบเขายืนเหมือนแบบเฮ้ยยืนช่วยจนแบบถึงที่สุดจนกว่าเราจะทำอะไรสำเร็จอะ
มายืนเฝ้ารอ อืมแบบมั่นใจว่าเราไปถูกเราไม่หลงเราขึ้นถูกอะไรเงี้ยหรือบางทีแค่ถามห้องน้ำนะนางถึงขนาดแบบเออเนี่ยเดินอ่ะอ่ะนี่
เนาะ อืม ใช่
follow me ตามไอมาอะไรเงี้ยแล้วก็พาไปประมาณนั้นน่ะเออถือว่าแบบ
อื ม
อ่ะรวมๆเราอาจจะโชคดีที่เจอแต่คนดีเราก็เลยชอบอินเดียประมาณนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้มาลองเนี่ยก็ยังไม่อยากให้ตัดสินใจไปก่อนแบบตัดสินคนอื่นจากภายนอกอะไรเงี้ยจนกว่าจะได้มาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะ
อืม อืม
สำหรับทริปหน้านะฮะเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะจ๊ะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราบอกลาเพื่อนๆไปกับวิวนี้ละกันที่พาราณสี บ๊ายบาย
รักนะอินเดีย
นามัสเตเฮ้ ออกจากวิษณุเรสต์เฮาส์ที่พาราณสีนะฮะเราเรียกรถตุกๆกลับไปที่สนามบินเนี่ยประมาณ600รูปีครับก่อนที่จะขึ้นเครื่องของสายการบินไทยแอร์เอเชียบินตรงสู่ดอนเมืองกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผม
มาสรุปค่าใช้จ่ายประจำ EP นี้กันดีกว่านะครับ ก็จะมีค่าเดินทาง ค่าที่พักที่วิชนูเรสต์เฮาส์ ค่าล่องเรือ แล้วก็ค่าอาหารเนี่ย รวมเบ็ดเสร็จแล้วเราใช้ไปเพิ่มแค่เพียงคนละ 680 บาทเท่านั้นเองครับผม รวมแล้วตลอดทั้งทริปนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันกลับนะฮะ เราใช้ไปทั้งสิ้น 11,305 บาทจ้า เห็นไหมบอกแล้วว่าจ่ายน้อยกว่าก็ไปได้มากกว่านะฮะสำหรับ EP หน้าเรากลับมาอยู่ในประเทศไทยนะครับ เราจะไปเที่ยวเก็บตกกันที่สุโขทัยกับงานลอยกระทง จะเป็นยังไงบ้างฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละ สวัสดีครับ